สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 กับภาพแห่งความประทับใจในงานแฟนมีต Meet and Greet น้องลีโอ และน้องโฟกัสนะครับ ในวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมา เราได้เห็นภาพความรักของ FC แฟนคลับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านมาให้กำลังใจเป็นความสุขส่งท้ายปี ของทั้งสองหนุ่ม น้องลีโอ และโฟกัส และมีความสุขกับภาพบรรยากาศที่ผ่านพ้นไปอย่างอบอุ่นมากเลยทีเดียวนะครับ และแฟนมีตในครั้งนี้ได้เปิดโอกาสให้แฟนคลับ ได้ใกล้ชิดแบบถึงเนื้อถึงตัว อบอุ่นมากเลยทีเดียวนะครับ และยังมีโชว์พิเศษจากหนุ่มๆกับบทเพลงที่แสนไพเราะให้ FC แฟนคลับทุกท่านได้รับชม กันแบบเต็มอิ่มและจุใจกันเลยทีเดียวนะครับ และภายในงานยังมีอาหารให้รับประทานและเล่นเกมอย่างสนุกสนานมอบของรางวัล น่ารักน่ารัก มากมายเลยทีเดียวนะครับ และในงานนี้ยังมีเซอร์ไพรส์แบบสุดๆกันเลยทีเดียวกับแขกรับเชิญสุดพิเศษจากรายการไมค์หมดหนี้นะครับ น้องแก้ม มามอบความสุขทางด้านเสียงเพลง สร้างสีสันกับบทเพลงเพราะๆจากน้องแก้มและหนุ่มๆอีกด้วยนะครับ ถือว่างานนี้คุ้มสุดๆ และจบท้าย กับการแสดงโชว์ของสองหนุ่มลีโอและน้องโฟกัส และมาปิดท้ายกับกิจกรรมสุดเซอร์ไพรส์ด้วยการมอบของรางวัลให้กับแฟนๆ ก่อนกลับบ้านอีกด้วยนะครับ งานนี้ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่แสนอบอุ่น และมีความสุขมากเลยทีเดียวสำหรับท่านใดที่ไปร่วมงาน และงานหน้าต้องมีอีกแล้วแหละครับคุณผู้ชม คือภาพแห่งความสุขของผู้ที่ไปร่วมงาน Meet and Greet ลีโอและน้องโฟกัส จากวันที่ผ่านมาที่ทางช่องของเรา รวบรวมให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศในครั้งนี้นะครับ คือภาพความรักของ FC แฟนคลับของหนุ่มๆ อย่างแท้จริง อยากให้มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้อีกนะครับ คือเรื่องราวทั้งหมดที่ทางช่องของเรา รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ได้เห็นภาพความน่ารักของ FC แฟนคลับ ความน่ารักของหนุ่มๆ และน้องแก้มนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเรา สวัสดีครับ